ถามว่า
คำถามจากประชาชนครับ
ถ้าพรรคไหนได้เป็นรัฐบาลจะช่วยผลักดัน กีฬาวัวชนไปในทางแบบไหนครับ
การผลักดันกีฬาวัวชน
ผมนี่เป็นกรรมการเป็นประธานกรรมการออกกฎหมายป้องกันการทารุณกรรมสัตว์ ตอนนั้นมีการพิจารณากันนะวัวชนนี่เป็นความทรมานสัตว์หรือไม่นะครับปรากฏว่าเราพิจารณากันเรื่องนี้เรามีไก่ชนกับวัวชนคือมันเป็นวัฒนธรรมภาคใต้ดังนั้นเนี่ยเรามีข้อยกเว้นก็คือว่าวัวชนนี่สามารถเป็นวัฒนธรรมในภาคใต้ได้ดังนั้นวัวชนเองก็ได้รับการสนับสนุนกันต่อเนื่องไปที่นี่สิ่งที่เราต้องทำให้มาก็ว่าวัวชนก็คือไม่ใช่วัวชาวเอาวัวไปเดินเล่ทุกวันแต่ไปชน วัวชนเองของภาคใต้เนี่ยมีลักษณะที่เป็นวัวที่แข็งแรงนะครับต้องเอาไปส่งเสริมเอาวัวชนตัวเป็นล้านก็มีเพราะฉะนั้นการเพาะพันธุ์อะไรต่างๆเราเนี่ยคือถ้าส่งเสริมแล้วต้องส่งเสริมไม่ไปสุดทางนะครับดังนั้นผมให้ความเห็นว่า เรื่องวัวชนนี่คณะนี้โดยกฎหมายถึงเมื่อเป็นประธานอยู่เองนะครับเราผ่านมาแล้วก็คือเป็นวัฒนธรรมของภาคใต้นะครับอาจจะไปชนที่ เชียงใหม่ไม่ได้เพราะไม่ใช่เป็นของเชียงใหม่เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้มันจะดึงดูดคนให้เข้ามาแล่นะครับที่เราต้องส่งเสริมให้กรมปศุสัตว์แล่ก็คือว่าพัฒนาพันธุ์วัวชนนั้นให้เป็นพันธุ์ที่เอา น้ำเชื่อก็ได้อะไรก็ได้เนี่ยเอาไปส่งเสริมเหมือนไก่ชนตัวเป็นล้านก็มีใช่ไหมครับตรงนี้ต้องส่งเสริมกันต่อไปดังนั้นผมสรุปว่านะครับไอ้นี่ก็เป็นเสน่ห์ไอ้นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่อื่นไม่มีนะครับที่เราต้องส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวมาแลกกันนะครับแต่ว่าเทศเปนนะครับเทศเปนเองนี่มันมีกีฬา มาทาดอคนก็ไปกันตั้งโลกไปแล่เทศเปนของเราถ้ามาภาคใต้ก็ต้องไปแล่วัวชนนะครับตอนนี้มีสนามชนโคอยู่ไล่ๆแห้งก็ต้องส่งเสริมกันไปนะครับผมสรุปว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของคนใต้แต่ยังไม่ได้รับการพัฒนาปรับปรุงครับ ส่งเสริมครับเป็นซอฟต์พาวเวอร์ครับ
ครับ กีฬาวัว
ขออนุญาตแยกเป็น2ส่วนนะครับ1ก็คือในเรื่องของการที่จะมองว่าเป็นการทารุณสัตว์หรือไม่กับ2ก็คือการที่จะมองว่าเป็นการพนันครับผมมองว่าตอนนี้นะครับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นรวมกันเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันของภาคใต้มันไม่ได้มีเฉพาะเรื่องของวัวชนอย่างเดียวนะครับมันมีจับยี่กีก็มีนะครับปอปั่นก็มีซึ่งเป็นของในภาคใต้แล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการพนันเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าถ้าเราเอาซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมาใส่เข้ากับ global mindset คือความรู้สึกของคนทั้งโลกว่าเขาอยากจะมาเที่ยวเมืองไทยเขาอยากมาดูอะไรมีหลายคนที่คิดอยากจะไปสเปนเพื่อจะไปดูวัวกระทิงที่สเปนก็มีนะครับเรามาปรับให้ทั้งโลกเขารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นกีฬาที่มาทรมานสัตว์แล้วก็ผมก็ได้ถามกับคนใต้เยอะเขาบอกว่า โอกาสที่จะบอกว่าชนกันแล้วเกิดไส้ไหลเกิดอะไรน้อยมากจริงๆเนี่ยชนไปแล้วก็เลิกลากันไปเพราะว่าเหมือนกับชกมวยครับเราก็ชกมวยเรามีการใส่นวมใส่อะไรให้มันเบาขึ้นวัวชนก็ทำได้นะครับกีฬาต่างๆที่บอกว่าเป็นการพนันทุกวันนี้หวยออนไลน์บ่อนออนไลน์มีเต็มไปหมดครับเราควรจะมาดูว่าจะทำอย่างไรที่จะแยกระหว่างว่าทำท้องถิ่นกับการพนันออกจากกันให้ชัดเจนครับ